สวัสดีค่ะ มาพบกับมินนะคะ ที่นี่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ วันนี้มินก็มีรถ กระบะแคปสวยๆ จะมารีวิวนะคะ นั่นก็คือ Toyota REVO 2.4 J Plus รถปี 2017 คันนี้นี่เองนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่สีเลยนะคะคันนี้นะเป็นสีขาวเดิมๆเลยนะคะ บางสนิทไม่มีการกลับสีแต่อย่างใดนะคะ โคมไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะคันนี้เป็นล้อกระทะนะคะ พร้อมฝาครอบและยางใหม่ทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ในส่วนของฟิล์มเราก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกซูเปอร์วีดูปองนะ คันนี้ต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของกระจกข้างนะคะ เป็นฝาครอบโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะยังใหม่ยังดูดีอยู่เลยนะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ มือเปิดฝาท้ายนะคะ ก็มีฝากรอบโครเมียมมาให้นะคะ ไฟเบรกเป็นไฟ LED และคันนี้มีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของประตูนะคะคันนี้ก็เป็น smart cab นะคะ สามารถเปิด cab ได้นะ cab กว้างด้วยนะคะ มาต่อกันในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ภายในแบ็คไลท์โดยรวมนะคะ เป็นสีดำนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ ก็เป็นเครื่องเล่น CD MP3 วิทยุ FM AM ได้หมดเลยนะคะ มีปุ่มใช้งานมาให้ใช้งานง่ายนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ ก็เป็นแอร์ปรับ manual นะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual 5 speed นะคะ ลูกค้า เบาะนะคะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทานะคะ เดินด้ายตะเข็บด้วยสีขาวนะคะ ผ้าไม่มีฉีกขาดปีกเบาะไม่มีลมไม่มีย้วยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็เราได้มีการดูแลของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนแบตใหม่ให้อีกหนึ่งลูก คันหน้ายังสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ รถของเราทุกคันรับประกันได้เลยว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Revo ปี 2017 คันนี้ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเพียงแค่ 440,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อมินได้เลยที่เบอร์ 064-223-5656 นะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมรถคันอื่นๆของเราได้เลยที่เพจ Facebook และ YouTube นะคะ หรือใครที่อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยที่บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีนะคะสำหรับวันนี้มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
จองผ่านช่องทางออนไลน์ 999 บาทเท่านั้น จองเลย
อยู่บ้านก็ออกรถได้ทำตามขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกรถที่ถูกใจผ่านช่องทางเว็บไซต์แฟนเพจยูทูบ 2. ส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์ 3 วันรู้ 3. ส่งไฟแนนซ์ถึงบ้าน ส่งรถฟรีถึงหน้าทั่วไทย